สวัสดีครับผม พบกับคลื่นดักนกดักไก่นะครับค่ายขี้เมาสกลนครอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวขายคลื่นดักนกอีลุ้มนะครับแบบมีล็อกขานะครับผม ค่ายเราจะเน้นแบบมีล็อกขานะครับผม ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับ มีอยู่ทองสองโทนสีเหมือนเดิมนะครับมีลายพรางทหารนะครับ เอ็นสีเขียวนะครับแล้วก็สีใบไผ่แห้งเอ็นสีน้ำตาลนะครับผม มาดูกันเลยนะครับตัวนี้ จะมีอยู่นะครับ มันมี15 หลักนะครับชุด15 หลักนะครับ20 หลักนะครับผม แล้วก็31 หลักนะครับแล้วก็35 หลักนะครับผมนี่ของพร้อมส่งนะครับผมตอนนี้นะครับของพร้อมส่งตาม ด้านหน้าเลยนะครับมีอยู่10 20 10กว่าชุดนะครับผมแต่ละชุดก็ มีจำนวนหลักนะครับ มาชมรายละเอียดกันเลยนะครับผม หลักนะครับ หลักจะเป็นหลักกาวไนท์นะครับยาว20 เซนหรือ8 นิ้วนะครับผม ยาวพิเศษนะครับ ไม่ใช่ยาวพิเศษยาวพอดีนะครับที่เคยดักมา8 นิ้วจะพอดีนะครับผม ถ้าเกินนี้ก็จะเกะกะเก้งก้างนะครับถ้าสั้นกว่านี้ก็จะปัก ตามหญ้าสูงๆและดินที่มันหลวมๆหน่อยก็ค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะครับเราลองหาที่ เนินๆนะครับตัวนี้คือได้หมดนะครับ8 นิ้วแล้ว20 เซนนะครับผม ลายพรางทหารนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงของค่ายเรานะครับ 5.2 ถึง 5.3 นิ้วโดยประมาณนะครับผม แต่5 นิ้วขึ้นนะครับ 5.2 5.3 นิ้วนะครับ เอ็นเบอร์ 80 นะครับผม ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกนะครับผมระบบล็อกนะครับห่วงทองเหลืองนะครับสาย PE แบบล็อกนะครับห่วงทองเหลือง ท่านไหนที่เคยใช้ คลื่นดักนกอีลุ้มค่ายขี้เมาจะรู้ดีนะครับผม ติดแล้วนี่ คือไม่หลุดนะครับหลุดยากมากนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี ใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม ใบไผ่แห้งหรือใบหญ้าแห้งนะครับ หรือสีใบหญ้าคานะครับ สีใบหญ้าคาหรือสีกาแฟประมาณนี้เขาเลยแต่จะ เรียกนะครับผม ยาวหลักก็เหมือนเท่ากันนะครับ หลักยาว8 นิ้วหรือ20 เซนนะครับผม N ก็จะเป็น N 80 เหมือนกันนะครับ N 80 สีน้ำตาลนะครับผม ปั่นด้วยสาย PE แบบมีล็อกขานะครับผมห่วงทองเหลืองครับผม สีนี้ก็ขายดีมากอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับดินโล่งๆนะ สำหรับดินโล่งๆนะครับ ดินโล่งๆเตียนๆก้อนขี้ไถหรือว่าหญ้า ที่เขาตัดแล้วที่มีหรือ มีหญ้าแห้งมีหญ้าอะไรนะครับถึงจะหญ้าเขียวก็ปักเนียนเลยนะครับตัวนี้นะครับผมรับประกันเลยนะครับ ทั้งสองสีเลยนะครับถ้าปักไม่เนียนคืนเงินทุกบาทนะครับ หญ้าเขียวปักลงไปเลยนะครับก็เห็นว่าเป็นสีใบไผ่หญ้าแห้งอย่างเงี้ยนะครับ คือทุกหย่อมหญ้านะครับมันจะมีใบไผ่ใบหญ้าใบอะไร มีแห้งมีเหี่ยวสีเหลืองสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับผม พรางแน่นอนครับเนียนเลยนะครับทั้งสองสีนะครับของค่ายเรา จะเน้นแบบพรางนะครับผม ท่านไหนจะเอาไปใช้งานหรือจะเอาไปเป็น ฝากญาติหรือจะเอาไปดักทางก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นผืน31หลักนะครับผม31หลักนะครับตัวนี้มี35นะครับผมผืนเดียวนะครับคือ31หลักตัวนี้นะครับเป็นผืนเดียวนะครับตัวนี้เป็น35ผืนเดียวนะครับผมหรือท่านไหนจะเอา15 15 2ผืนก็ได้นะครับ15 15 2ผืนจะแยกรังเก็บนะครับรังเก็บ2อันนะครับ15 15ก็ได้เหมือนกัน นะครับผมหรือท่านไหนจะเอา15กับ20ก็เป็น35หลักก็ได้เหมือนกันครับ นะครับราคาก็จะเพิ่มจากเป็นผืนเดียวนะครับสมมติตัวนี้เป็น10 15 35นะครับ ใส่รังเก็บอันเดียวนะครับถ้าจะเอา15กับ20แยกรังเก็บก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผม หรือท่านไหนจะเอา20ก็20ก็ได้นะครับผม หรือท่านก็เอา15 15แล้วแต่นะครับเพราะผมจะแนะนำลูกค้านะครับผม ถ้าแบ่งเป็น2ผืนมันจะกาง ได้หลายทรงนะครับหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นผืนเดียวก็กางได้แต่แค่วงรีกับวงกลมหรือเส้นตรงนะครับผม แต่ถ้ามาแบ่งเป็น2ผืนเนี่ยท่านจะกางได้หลาย นะครับ และนกถ้าติดเป็นผืนก็เขาแก้เป็นผืนไปนะครับผม ผืนไหนที่ติด มันก็จะยุ่งหน่อยก็แก้ แค่ผืนเดียวนะครับผืนไหนที่ไม่ติดนะถ้าใช้2ผืนนะครับผืนไหนที่ไม่ติดเราก็เก็บง่ายนะครับ แต่เป็นผืนเดียวถ้ามันยุ่งแล้วก็คือยุ่งไปยุ่งมาคือแก้หมดเลยนะครับผมแก้ยุ่งแก้หยึงนะครับผม แนะนำแบ่งเป็น2ผืนนะครับผมจะเอาเป็นหลังเก็บเดียวกันหรือว่า2หลังเก็บก็ได้นะครับ15 15นะครับหรือ15 20ก็สั่งมาได้ครับผมจะเอานอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้คือมีพร้อมส่งคือมี15 20 31 35นะครับผมท่านไหนจะเอา เยอะหรือเอาน้อยกว่านั้นก็โทรเข้ามาสั่งได้ครับผม หุ่นนกเราก็มีนะครับหุ่นนกยางนะครับ หุ่นนกยางเราก็มีอยู่สองทรงนะครับ จะเป็นทรงยืนตรงนะครับผม ทรงยืนธรรมดานะครับผม ทรงยืนธรรมดาแล้วก็ทรงกลางปีกนะครับผม ทรงกลางปีกนะครับ ทรงกลางปีกนะ กลางปีกก้มหัวนะครับ อยากได้ทรงไหน ก็มีอยู่สองทรงนี่แหละครับ มีกางปีกก็ไม่กางปีกนะครับผม สนใจก็ทัก แล้วก็ถามเข้ามาได้ครับผม ไม่เอาไม่ว่ากันนะครับผม จะเอานกอย่างเดียวหรือจะเอาคืนด้วยนกด้วยลำโพงเราก็มีนะครับลำโพงเมมเสียงนะครับ มีครับ มีจำหน่ายครบนะครับผม ฝากด้วยครับผม คลื่นดักนกอีลุ้มแบบมีล็อกขานะครับ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับ มีอยู่2โทนสีเหมือนเดิมนะครับ2โทนสี สีเขียวใบพังทหารกับสี น้ำตาล ใบหญ้าแห้งนะครับผม ของมีพร้อมส่งครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดสับต้นตะไคร้ด้วยนะครับเผื่อมีสิ่งอะไรดีๆใหม่ๆ มานำเสนอให้ท่านเลือก ซื้อเลือกใช้นะครับผม ขอบคุณครับ